ครับตรงตลาดเนี่ยครับโรงแรมกาญจนา ตรงตลาดสดเนี่ยครับ
โอเคค่ะ อันนี้ได้สแกนไหมคะ สแกนค่ะ
ชุด
ครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศ งานกาชาดจังหวัดสกลนครนะครับ ก็มี ร้านโอท็อปร้าน ขายของมากมายนะครับ โอ้ปลาสลิดครับ
ขายถูกอันนี้มันแห้งมากเลย
จอกุ้ง
ขอร้อยหนึ่งได้ค่ะ
ขนมนะจ๊ะ แซ่บหลายอะไรยี่ห้าทุกอย่างเลยจ้า
เอา
มีใบเตยมีเผือกมีมะพร้าวจ้า
มะพร้าวอันหนึ่งมีมะพร้าวกับอะไรครับ
มะพร้าวเผือกใบเตย
เอามะพร้าวกับเผือก
มะพร้าวกับเผือกนะ ร้อนๆอยู่เลยครับ
ใบเออใบเตยอันหนึ่ง
เอาทั้งหมดกี่อันคะ
สามอัน
สามอันใบเตยอันหนึ่ง
เท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบห้าอะไรยี่สิบห้า
เดินผ่านมาเจอ
จ้ะอยู่ตรงนี้ถ้าเข้าเข้าแบงค์ใน
เสียตังค์ อ่ะ
ต้องไปเบียดเขาอีก
อ๋อ <laughs> คนไม่ค่อยรู้นี่เห็นเดินเข้าไปข้างในกันเยอะ
เยอะครับ ขอบคุณครับ
นี่ร้านเจ๊แอ๋วขนมเบื้องนะ
อ่า
ก็มาเที่ยว งานกาชาดก็มาด้านหลังได้นะครับ มีร้านอาหารอยู่ไม่ต้องเข้าไปเสียเงิน
เยอะถูกต้อง
ยี่สิบบาท
ใช่ถูกต้อง
<laughs> ไม่ต้องตรวจโควิด ก็เป็นบรรยากาศด้านหลังนะครับก็มีของขายอยู่นะครับ นี่ก็เป็น ผู้ควายกุมาลัย เป็นผลิตภัณฑ์โอท็อป อำเภอนครพนมครับ <laughs> ที่อำเภอเต่างอย ว่าผลิตภัณฑ์โอท็อปเยอะเลย นี่ก็เป็นเครื่องเงิน ผลิตภัณฑ์จากทำจาก อำเภอคำตะกร้า โอท็อป
ตอบโจทย์คือถ้าลูกค้าคิดว่าใส่ไม่ได้ทางเรา สามารถตัดให้ได้นะครับจัดส่งฟรีก็คือชอบตรงนี้ในในในครับเราตัดให้ใหม่เลย
เป็น เซล
อ่าไอ้ตัวนี้รอบอกสามสิบแปดสะโพกสี่สิบความยาวสี่สิบสองครับ
ไหลไปไหลไปนะครับตอนนี้ ครับก็ ทางจังหวัดนะครับ จัดงานก็ควบคุมเข้มนะครับ จะมีการตรวจโควิดกันนะครับผมถึงจะเข้าไปซื้อบัตรได้ นี่ก็จากท่านสสนะครับผม
สแกนไว้ไปตรวจที่บ้านพรุ่งนี้ค่ะ แจกฟรีนะคะ แจกฟรีนะคะ สแกนรับชุดตรวจ เอ ที เค ฟรีนะคะ ด้านนี้เลยนะคะ รับชุดตรวจ เอ ที เค ฟรีก่อนเข้าหน้างานด้วยนะคะ
แล้วรับแล้วไปตรวจที่ไหน
ตรวจที่บ้านค่ะ เพราะว่าวันนี้วันนี้เนี่ยเรามาคนเยอะ เราไม่มั่นใจว่าจะมีใครติดไหม เพราะพรุ่งนี้เราไม่มั่นใจหรือเรามีอาการข้างเคียงเราก็สามารถตรวจได้ก็ดีกว่าไปซื้อค่ะ ถ้าซื้อก็อย่างน้อยก็ชุดละร้อยห้าสิบบาท อันนี้เราเอามาแจกฟรี อันนี้แจกฟรีค่ะ สแกนแล้วเพิ่มเพื่อนเฉยๆแล้วส่งสติกเกอร์ค่ะ
นี่นะครับ ก็เป็นการ บริการจากท่านสสเหรอ
สสอาทิตย์แสนมะฮุงค่ะ คณะทำงานของมทส คณะทำงานของท่านทรงศักดิ์ทองศรีค่ะ
ก็เป็นการ ครับผม ก็เป็นการบริการนะครับ จากท่านสสนะครับผม
บริการแจกฟรีใครต้องการเชิญด้านอะไรนี่ด้านหน้าเข้างานเหรอคะ
<laughs> ด้านหน้าและด้านหลัง
ทางเข้างานได้เลย ด้านหน้าหรือด้านหลังคะนี่ด้านหน้าหรือด้านหลัง
<laughs> ประตูสองนะครับ เป็นประตูสองนะครับ
สแกนแล้วชุดตรวจ เอ ที เค ฟรี
อ่านะครับ รับฟรีครับ รับฟรีครับ <laughs> นะครับ รับชุดตรวจก่อนเข้างานนะครับผม ก็มีเจ้าหน้าที่พยาบาลคอยตรวจเช็คนะครับ ก่อนจะเข้าไปในงานนะครับผม ครับทีนี้ก็จบเท่านี้นะครับผมกับงานร่วม น้ำใจไทยสกลนะครับผมที่จังหวัดสกลนครนะครับ